โอกาสทองมาถึงแล้ว หอพักติดโรงเรียนจังหวัด สร้างรายได้ทันที ผลตอบแทนการลงทุน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คืนทุนไว สิบ ปีแน่นอนค่ะ พามาชมหอพักอาคาร สาม ชั้น แปด ห้องนะคะ ที่สามารถปล่อยเช่าได้ทั้งตึกนะคะ มีรายได้ประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน แถมชั้นล่างค่ะ สามารถปล่อยเช่าเป็นสถานที่สอนพิเศษได้อีกด้วยค่ะ และทำเลหอพักแห่งนี้นะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนดัง สาม แห่งด้วยกันนะคะ นั่นก็คือติดหลังโรงเรียนจังหวัดค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนมณิตา และก็อยู่ห่างจากโรงเรียนเทคนิคเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บริเวณด้านล่างแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องกว้างๆค่ะ ที่สามารถนะคะดัดแปลงต่อเติมหรือปล่อยเช่าเป็นออฟฟิศหรือว่าสถานที่สอนพิเศษก็ได้ค่ะ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้นะคะ อยู่ห่างจากประตูหลังโรงเรียนจังหวัดเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปดูห้องพักค่ะ ทางเดินของที่นี่นะคะ ก็ตกแต่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดินสบายแล้วก็ทางเดินกว้างค่ะ บริเวณชั้นนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องพักค่ะ ซึ่งแต่ละห้องพักนะคะ ทางเจ้าของนะคะ ก็ตกแต่งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในแต่ละห้องพักค่ะ คุณจะสังเกตว่าปูพื้นกระเบื้องนะคะ ติดพัดลมแล้วก็หน้าต่างนะคะ มีพร้อมด้วยกันทุกห้องค่ะ ทำให้นะคะ ห้องพักแต่ละห้องค่ะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ คุณสามารถนะคะ เปิดระเบียงนะคะ ไปรับลมนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศภายนอกตึกได้นะคะ ทำให้นะคะ หอพักแห่งนี้ค่ะ มีอากาศถ่ายเทแล้วก็โปร่งสบายค่ะ จากบริเวณตึกหอพักแห่งนี้นะคะ คุณก็จะมองเห็นนะคะ ด้านหลังของโรงเรียนจังหวัดค่ะ ที่เป็นตึกสีชมพูบริเวณนู้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ค่ะ อยู่ทำเลใกล้มากๆ และบริเวณย่านนี้ค่ะ ก็มีหอพักนักศึกษานะคะ ในจำนวนที่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นแห่งนี้ค่ะ รับรองว่าถ้าคุณเปิดค่ะ ก็สามารถที่จะมีนักเรียนนะคะ มาเช่าพักได้ทันทีค่ะ หอพักแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ห้องน้ำนะคะ ที่ทางเจ้าของนะคะ ต่อเติมชักโครกและก็สุขภัณฑ์ไว้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันที มาต่อกันที่บริเวณชั้น สาม นะคะ ชั้นนี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องพักเหมือนกันนะคะ ซึ่งแต่ละห้องค่ะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางนะคะ พร้อมหน้าต่างนะคะ ที่คุณสามารถใช้งานได้ทันที และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ ก็จะมีนะคะ โซนซักล้างนะคะ ที่น้องๆสามารถมาซักผ้านะคะ ตากผ้าได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็จะมีแท้งเก็บน้ำสำรองน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ บริเวณใต้ตึกนะคะ ทางเรานะคะ ก็เว้นพื้นที่นะคะสำหรับจอดมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านล่างนะคะ พร้อมบริเวณด้านข้างฟุตบาทนี่ค่ะ ที่สามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์เพิ่มเติมได้ นอกจากทรัพย์จะสวยแล้วนะคะ บอกเลยว่าทำเลนี้ดีมากๆ อยู่ติดกับโรงเรียนจังหวัดนะคะ รับรองมีผู้เช่าตลอดปีค่ะ หากคุณสนใจนะคะ สามารถนัดชมทรัพย์ได้ทุกวันค่ะ ติดต่อที่ Proview Living ค่ะ